สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุก 6 ล้อดัม ฮีโน่เมกานะครับ รถห้าง ตัวนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ขายกันไม่แพงนะครับ ในราคา 970,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ ลูกค้าซื้อไปพร้อมโอนได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีรายการเขียนแบบหรืออะไรอื่นๆนะครับ พร้อมโอนนะครับ เอกสาร ต่อกระบะดำมาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลย เครื่องยนต์ก็เป็น JO8C นะครับเทอร์โบอินเตอร์รถห้าง สวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้ เป็นเมกาตัวแท้นะครับ รถห้าง สีสันสดใสนะครับ สวย บังโคลนเป็นสแตนเลสนะครับ ยางใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นยางพันนะครับ พร้อมใช้ สนใจจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทร 0926670899 นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี เอกสารพร้อมโอนเขียนแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในสวยนะครับเฟอร์นิเจอร์ครบ แอร์เย็น ลูกค้าสนใจจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์โทรตามที่แจ้งไว้นะครับ ตัวนี้ด้านในดำแล้วนะครับ ตัวนี้ประมาณปี5 52 หรือ 55 นะครับ เดี๋ยวต้องสนใจก็สอบถามรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะได้ดูเอกสารให้ว่าปีอะไรแน่นะครับ แต่น่าจะเป็นปี 55 นะครับ เครื่องยนต์เป็น JO8C นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ขอบคุณที่ชมวิดีโอนะครับ